สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีพกกอกนะคะวันนี้ใครจัดให้ลูก
ไปแล้ว ป้าไทยบ้านจัดเมนู
เมนูอะไร
แหนม
อ๋อ ที่คุณลุงเอามาจากลพบุรี จะเอาไปนู่นเลยเหรอไปกินที่นู่นเลยน้ำละเอาไหม แม่ว่าน้ำที่ออฟฟิศไม่มีแล้วนะ
เตาว่างแล้วนะ
แต่ว่างแล้วโอเคเราจะไปทำเมนูนี้
นะ
แปดโมงแล้ว
คนบางคนยังไม่ตื่น
หม้อหม้อนึ่งน้ำอยู่
ทำแล้วเราก็ต้องเก็บนะจ๊ะ คนตามหลังเข้ามาเขาก็จะว่าเราสกปรกนะจ๊ะ เอ็ด นี่นะคะปลาส้ม ปลานะคะปลาส้มปลาส้มอร่อยนะคะซีอันนี้น้ำพริกกะปิถ้วยเก่านะคะแต่อันนี้เรา ทำใหม่นะคะเมื่อเช้านี้เราเก็บชะอมนะ แล้วก็ นี่อันนี้เราก็จะเอาไว้ลวกนะคะนี่นี่นี่ลวกลวกกินกินกับ วันนี้นะไอ้นี่นะเมนูเรานะคะ ปลาส้ม น้ำพริกถ้วยเก่า อืมอาหาร จานเด็ด ถูกใจได้หลายคน อันนี้เรากำลังจะลวกนะลวกโดยฝีมืออย่าอาชิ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 
นี่เขาบอกว่าสูงวัยต้องกินผัก
ใช่
หน่อไม้นี่คืองดบ้าง
อืม
แล้วก็มะละกอนี่คือหาไว้แล้ว
อืม อืม
ปลาส้ม ย่าต้องงด
หมดเลย อืม
อร่อยใช่ไหม
อืม
ถ้าย่า
ได้น้ำลายหยดสามหยด
ใช่ถ้าย่ากินนี่ผิดไหมแน่นอน
ลองกิน
ไม่ได้
อืม
มันปลาหมักกินไม่ได้
เดี๋ยว เคยกินหน่อไม้แบบนี้ไหมคนในเมือง คนที่อยู่ต่างประเทศเคยกินไหมคะ ญาติที่ปักถามมาเคยกินหน่อไม้นี้ไหมอยู่ต่างประเทศ
เคยกินไหมคะ หน่อไม้ไล่
เจียวหัวโปกเคยกินไหม
เจียวหัวโปกไข่ลูกหนึ่ง
ไข่ต้มเคยกินอยู่เนาะ
คือคือ
น้ำพริกกะปิ
คือคือสิ่ง
ชะอมทอดไข่นะ
อันนี้ก็คือแบบ อาหารกกอกก็จะประมาณนี้ถ้าลุงนี่คือ
อืม
ฉีกตอนฉีกตอนนี่เลยลุง
อืมอืม
ค่อยคิดถึง เอฟ ซี ที่ฮ่องกงที่เพิ่นมาแล้วฉีกตอนปลาร้า
อืม คุณนามิโกะ
ไม่ใช่คุณอันนึงนะ
คุณอะไร
คนที่เอาอันนั้นมาต้อนเราค่ะนะ คุณอะไรนะค่อยลืมเพื่อนแล้วเพื่อน นี่แหละเพื่อนแจวนี่แหละแล้วก็กินกินกินอ่ะนะมาปีที่แล้วนี่ป้าไทยบ้าน
อืม อืม เขาดูเราเขาเห็นลุงกินเขาอยากกินมั่ง
ใช่ ที่เพื่อนบอกว่าตั้งใจมาแล้วว่าจะมากินแจ่วหัวโปก
อืม
เพื่อนมาเพื่อนก็ต้องกิน ตลาดนัดมือเลอเฮ้ยปุ๊ ตลาดนัดมือเลอ
ตลาดนัดที่มีต้นไม้อ่ะ
ที่มีต้นไม้น่ะนะ ที่ได้ต้นไม้น่ะมือเลอ
ต้องถามภาษา วานอนเอ๊ะอันนี้
ไม่ซื้อเนี่ยนี่
ตรงนี้วันที่หกเดือน
พูดเลย ทุกเดือนบอกมันไม่มาอีกบอก
อืม อืมวันที่หกเดือนหน้าวันที่หกเดือนหน้าวันที่หก
อ๋อ มันไม่มีสองบอกไม่มี บ้านม่วงเนี่ยมันจะเป็นวันที่เจ็ดมีหกเจ็ดเออแล้วเขาจะเวียน
อืม เขาจะไล่กัน หลังลวกผักเต็มกำมือ
อันนี้รอ รอรอ รอให้ร้อนออกมาแล้วมันไม่ร้อนแล้วก็เลยรอก่อน
เราให้น้ำเดือด
รอให้น้ำเดือด
น้ำมันขึ้นแล้ว
อ๋อทำไมไปปิด
ใช่ไม่ติด
มันปิดแต่โน้น
อ้าว ติดแต่ตัวเอง นะ ยิ่งทำยิ่งเพี้ยน
เข้าได้ไหมเข้าได้ไหม
ยิ่งทำยิ่งเพี้ยน
เข้าได้
ไม่
อะไร
ที่เรานี่ไหม
ไม่เข้าเลย
ไม่ได้
เสียวแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวเลยไม่ได้เลย
เออ
มืดมิดทำ
<laughs>
มืดมิดทำเกือบ
เงินมิตรจัดให้
อ่ามืดมิดจัดให้เกือบเผาร้าน
เออ
แต่ก็ผ่านด้วยดี ทำให้สวหัวใจวาย
เออ
ลวก
รู้สึก
ไม่แต่ที่แล้วไม่มีอะไรหรอกแต่เมื่อทำให้สวตื่นเต้นเฉยๆเอาเลยใช่ไหมสู้ลงแล้ว
กินผักเป็นยาไง ผักปลอด สารพิษ
จะไปขอกับป้านวลอีกจะซื้อเอาทีนี้นะไม่ไม่ขอหรอกแต่จะเอาเงินให้แก
ผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะเก็บมาแล้วเนี่ย
อันนี้เด้อันนี้เจ้านี่เด้จ้ะ
เอาจะเอาเห็ดมาจะเอาเห็ดยายจะเอาถาดไงเอาเอาเห็ดใส่จานไว้หนู จะก่อไฟปิ้ง
เออก่อไฟปิ้งแล้วก็อันนั้นก่อน
นึ่งถั่ว
นึ่งถั่ว
ลวกชะอม ลวกยอดบวบนะสิ
อืม จะอมด้วย
โอ้เจ้าหัวโปก
เจลหัวโปก
อย่าตั้งชื่อขี้น้อยแท้
ของ ของโปรดลุง
ฮะ
ก็คิดว่าไม่มีใครกิน
นุ่นคนกินเนี่ย อืมอืม
จ่าเหรอ
อืม
อะไร
จ่ากินไหม
อ้าฉัน
กินอะไร
เจียวหัวโปก
เรียกหางแต่เมื่อวานแล้วย่าไม่โปกให้
กิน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 
บ่นึกว่าไม่คือค่อยคิดว่าตามให้แกป้า
เออ
คิดว่า จ่าบ่กินจ่ากินแจ่วกะปิมันมีมีสองแจ่วเลยกะปิ
เขาอยากกินแบบนี้แต่ย่าไม่ทำให้เขาเมื่อวาน
บ่
เดี๋ยวค่อยตามอีกก็ได้
ไม่รู้ว่าอันนี้ไม่รู้ว่าใครจะกินนะนำมานะ
อืม
ลูกค่อยก็บ่กินไปแล้ว อืม เขาบ่กินเขาไปแล้ว
เอานะคะ
ก็เลยพ่อก็ว่าถ้าตำเยอะกลัวมันไม่หมด
อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าลวกนะจริงเขาเรียกว่าต้ม
ต้มเลยแหละ
ต้มนะ
ไม่ลวกนะมันเพราะว่ามัน
ต้ม
ชะอมนี่คือ มันถ้าลวกแล้วมันจะขม
แต่ว่าเราพอลวกจุ่มน้ำมายกขึ้นแช่น้ำเย็นกรอบ
ไม่ต้องลวก
นี่เลยเหมือนกันเรากินไม่เหมือนกัน ลวกผักนะคะ
แบ่งแบ่งไว้ให้ป้าแล้วก็เราก็เอากินเลยนะนะ
แบ่งต้องแบ่งถ้าไม่แบ่ง
เออนั่นแหละแบ่งแบ่งไว้ให้ป้าแล้วก็เราก็ยกออกไปกิน
แก้วโปกเลยไม่ต้องแบ่งเลย ญาติทำไม
ทำไมแป๊บเดียว อยากซิมอยากซิม
เพชรเพชรเพชรเทเดอร์นั่นน่ะ
แล้วเอาเผ็ดๆนะฮะ
เพชรเทเดอร์มันบ่แม่นธรรมดาเด้อ
มืดก็กินเนี่ยมืดมืดมากิน
มันเผ็ดมากเลยนั่น
ผู้ชายเขาบอกว่ากินเผ็ดเยอะๆเป็นกำลัง
ได้มันจะแข็งแรง
มันมีแรง ถ้ากินไม่เผ็ดมันไม่มีแรง
มาแล้วค่ะ ลวก โอ้
เดี๋ยวชัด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 
ฮ้อน ฮ้อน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 
มาแล้วนี่นะ นี่นะโอ้โห ดูน้ำพริก กับข้าวของเรา อันนี้ออกหน่อย มันไม่สวย
อันนี้คือป้าจะถือไปที่ออฟฟิศเหมือนแอดมินแอน อันนี้ก็ต้องเอาไว้แบบนี้
อืม เอาแจแจวไป
มืดมาแล้วมืดมืดหรือเปรี้ยวเนี่ย
แล้วก็
เปรี้ยว
เนี่ย อันนี้ก็คือของป้า เดี๋ยวว่าโปก ซัมนี่ ก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยป้า แต่ไข่นี่ของข่อยนะไข่ ไข่ต้มของข่อย
ต้มใหม่ที่
ต้มมาอยู่บอก อ่ะไปมากินข้าว
เรียกทุกคนมากินพร้อมกัน
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
เปรี้ยวพอดีเลย